ทีนี้ไปดูการตรวจติดตามศูนย์ราชการสะดวกกันบ้างนะคะ ซึ่งทางที่ปรึกษาสำนักงานปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีค่ะ ลงพื้นที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคสาขาย่อยอำเภอสิเกาจังหวัดตรัง ติดตามศูนย์ราชการสะดวก GECC ค่ะ ที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคสาขาย่อยอำเภอสิเกาจังหวัดตรัง นายสมภาสนินพันธ์ที่ปรึกษาสำนักงานปลัดสำนักนายกรัฐมนตรี ลงพื้นที่ตรวจติดตามการดำเนินงานศูนย์ราชการสะดวก Government Easy Contact Center หรือ GECC ค่ะ เน้นย้ำข้อสั่งการของนายกรัฐมนตรีในการนำเทคโนโลยีมาอำนวยความสะดวกให้ประชาชนอย่างมีประสิทธิภาพ เพื่อสร้างความเชื่อมั่นแก่ประชาชนต่อการให้บริการทุกพื้นที่ค่ะ
ที่ปรึกษาสำนักงานปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีกล่าวว่า นายกรัฐมนตรีมีนโยบายให้ทุกกระทรวงกรมจังหวัดและรัฐวิสาหกิจดำเนินการให้มีศูนย์ราชการสะดวก GECC เพื่อให้คำแนะนำแก่ประชาชนที่มาขอรับบริการอย่างมีประสิทธิภาพ โดยนายกรัฐมนตรีได้มีคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการอำนวยศูนย์ราชการสะดวกขึ้น โดยเมื่อวันที่ 1 เมษายน 2559 ครับ ในวันข้าราชการพลเรือน มอบหมายให้รองนายกรัฐมนตรีนายวิษณุเครืองาม เป็นประธานในพิธีเปิดตัวตราสัญลักษณ์ศูนย์ราชการสะดวก ประกาศมาตรฐานการให้บริการประชาชน โดยเน้นย้ำความง่ายรวดเร็ว ค่าใช้จ่ายต่ำ กฎหมายระเบียบเอื้อต่อการดำเนินการนำเทคโนโลยีมาปรับใช้เกิดประโยชน์สูงสุดแก่ประชาชนที่มาติดต่อราชการครับ
สำหรับการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคสาขาย่อยอำเภอสิเกาจังหวัดตรัง ดูแลผู้ใช้ไฟฟ้าจำนวน 14,200 ราย เป็นหน่วยงานรัฐวิสาหกิจ ให้บริการด้านพลังงาน มีจุดบริการอำนวยความสะดวกแก่ประชาชนแบบครบวงจร การบริหารจัดการรวดเร็วเข้าถึงง่ายค่ะ อาทิการรับคำร้องและการชำระเงินในเวลาราชการโดยไม่มีช่วงพักกลางวัน บริการงานแก้กระแสไฟฟ้าขัดข้องตลอด 24 ชั่วโมง ส่วนการนำเทคโนโลยีมาใช้ก็มีการสำรวจความต้องการแล้วก็ความพึงพอใจของผู้ใช้บริการผ่านระบบ Google Form แล้วก็มีการนำผลการประเมินมาปรับปรุงการให้บริการให้เกิดผลลัพธ์สูงสุดต่อไปค่ะ